อำเภองาวลำปางนะครับ <coughs> พามาชม การสร้างทางรถไฟ รางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับ ชมวิวนะครับพาชม ฟ้าหลังฝนสดใสสดใสนะครับ ใสจนหลอน น้ำเต็มเลยครับ ก็ ต้องรอสูบน้ำต้องรอ ชมวิวนะครับชมวิว